แล้วก็หน่วยหลักก็คือสอทนะครับท่านผู้บัญชาการ แจงนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นงานเปิดตัวงานใหญ่ นะครับ จริงๆก็ก็ทำมาหลายคดีแล้วนะครับสอท นะครับ ก็วันนี้เนี่ยทั้งหมดเจ็ดจังหวัดนะ เจ็ดจังหวัดนี้ ยึดบัญชีบัญชีเงินฝากนะครับ ที่เราอายัดไว้เนี่ยถึงขณะนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบัญชีนะครับ ตัวเลขก็กำลัง ตรวจสอบอยู่ว่าเงินที่ค้างอยู่ในบัญชีเหลือเท่าไหร่ นะฮะก็ เป็นรายละเอียด การเปิด แอปพลิเคชันให้คนมาเล่นการพนันนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดคงให้ทางสอทชี้แจงนะ
ครับที่เรา operation ผ่านระบบซูมนะครับ ทุกที่เข้าเราเห็นหมดนะครับ แล้วก็มีผู้บังคับบัญชาคอยกำกับดูแลนะครับ ทุกอย่างเป็นไปตาม ขั้นตอนแล้วก็เป็นไปตามระบบการตรวจค้นทุกอย่างนะครับ โดยมีระบบซูม
การทำ มันเป็นรูปแบบยังไงบ้างคะ
ก็เป็นรูปแบบเหมือนเรามีคอมพิวเตอร์มือเราคอมพิวเตอร์ปกตินะครับ ก็ส่งมาก็ส่งอขออะไรนะฮะ เติมเงินซื้อชิปแลกชิปก็ใช้คอมพิวเตอร์ คือไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ไงไม่ต้องพกก็ใช้โทรศัพท์มือถืออย่างเดียวโอนจากมือถือได้
แอปเนี่ยมาเล่นในมือถือ นะทีนี้เวลาเราเล่นเนี่ย ตอนจะเล่นเนี่ยมันจะต้องเปิดบัญชีถูกไหม เปิดบัญชีแล้วก็ขอ username password เวลาทำอย่างเงี้ยมันไม่ได้คุยที่แอป ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ก็จะมีใช้คอมพิวเตอร์คุย กับคนที่ดูแลเกม แต่อันนี้คุยผ่าน ไลน์ ไลน์ แอด ก็แค่แค่ใช้มือถือเครื่องเดียว ตัวแอปก็เล่นในมือถือ ไลน์ แอดก็ใช้ในมือถือ ก็แปลว่าลูกค้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ นะครับมันก็มันทำให้ถึง คนตัวเล็กน้อยได้หมด มันง่ายมันง่ายกว่า แล้วมันไม่ใช่การพนันแบบเหมือนอะไรนะแทงบาคาร่าอะไรไม่ใช่อย่างนั้นเป็นเกม เกมพนันน่ะ มันก็เป็นรูปแบบที่เข้าถึงคนได้มากนะครับ อันนี้ตัวเจ้าของใหญ่จริงๆเนี่ยเขาอยู่ต่างประเทศ ผู้หญิงที่ว่าอยู่กรุงเทพเนี่ยก็เหมือนทำหน้าที่เป็น แอดมินกินเปอร์เซ็นต์ นะครับไอ้ฝั่งที่อยู่ทางเหนือนั่นก็เหมือนกับทำหน้าที่เป็น เส้นทางที่เงินออกไปต่างประเทศดูเป็นโพยกวนนะครับเพราะฉะนั้นมันเชื่อมกันหมดนั่นแหละ มันเชื่อมกันหมด จังหวัดอื่นเนี่ยอาจจะมีกลุ่มย่อยๆไปบริหารจัดการลูกค้าของตัวเองก็คือเล่นผ่านแอปนี้เหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นไปตรวจสอบเอกสาร เดินรายละเอียดเรื่องบัญชีการเงินเรื่องคนที่เกี่ยวข้อง ดำเนินคดีในภาพรวมเรื่องของการฟอกเงิน เรื่องของการร่วมกันจัดให้การเล่นการพนันนะครับก็เป็นประมาณนี้
เฮ้ยแต่พี่ติดยาวอยู่นะ ติดข้างล่างอีกแผ่นนึง อ๋อ รับน้ำหนัก
เรียนเชิญผู้บัญชาในส่วนของสอท.